ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความสงบ มนุษย์หนอที่พอใจในความสงบ มัวจับจดมุ่งค้นหาสถานที่ เพื่อกำหลาบใจให้สงบจบด้วยดี วางถูกที่จึงมีหวังดังนี้แล มนุษย์ที่รักความสงบนั้น มักจะหาวิธีที่จะทำให้จิตใจของเราสงบให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ เดินสมาธิหรือนอนสมาธิก็ได้ แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไปสาะแสวงหาสถานที่ เช่น วัดวาอาราม ป่าเขาลำเนาไพร สถานที่วิเวก แม้จะไกลห่างความเจริญขนาดไหนก็จะไป จะยากลำบากขนาดไหนก็ดั้นด้นไป เพื่อที่จะไปนั่งสมาธิตัวแข็ง นั่งเป็นท่อนไม้ เป็นก้อนหิน เพื่อให้จิตนิ่ง แต่ขอถามหน่อยที่ว่า ถ้าถอนออกจากสมาธิแล้วเราจะยังนิ่งกันอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่ละความพยายาม ยังคงค้นหาความสงบอยู่ไม่หยุดนิ่ง สักวันหนึ่งเราก็จะได้พบเจอกับหนทางที่ทำให้จิตเราสงบได้แน่นอน แต่เรื่องของเรื่องมันอยู่ที่ว่า เราจะใช้เวลาของช่วงชีวิต ใช้ลมหายใจของชีวิตเราที่ยังเหลืออยู่น้อยนิดนี้สิ้นเปลืองไปหรือเปล่า เราจะยังไปนั่งค้นหาความสงบกันอยู่ใหญ่ ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้อยู่ว่าความสงบมันเกิดได้ที่จิตใจของเรา มันไม่ใช่ที่สถานที่ ที่จะดึงจิตเรากลับคืนมาได้ มันอยู่ที่ตัวเอง จิตใจของเราสงบได้ ทำไมเราจึงไม่รีบทำล่ะ จะมัวไปเสียเวลาค้นหาสถานที่ทำไม จริงๆแล้วความสงบมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่มันอยู่ที่จิตใจของเราต่างหาก เพราะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างสำเร็จที่ใจก่อนเป็นที่แรก เป็นอันดับแรก ถ้าหากเราทำการใดๆก็ตาม จิตใจของเราไม่มีความสมาธิไม่มี ความมุ่งมั่นศรัทธาไม่มีแล้ว ต่อให้เราจะพยายามเท่าไหร่ งานนั้นก็ล้มเหลวอยู่ดี เพราะเราไม่ได้มีใจ เราไม่ได้สำเร็จที่ใจก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ใจนี้สำคัญมาก สำเร็จได้ก่อนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะราบรื่นได้เอง จิตสงบบริสุทธิ์เป็นจุดหมาย อยู่ที่ใจหาใช่วิ่งไปค้นหา ตามสถานที่ป่าเขาหรือวัดวา ไม่กลับมาย้อนมองจิตตนคนอะไร มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำความคิดตื้น ไร้จุดยืนไม่ไขว่คว้าสะสมไว้ ความสงบที่แท้นั้นอยู่ที่ใจ หาใช่อยู่แห่งหนใดไกลจากตัว ใครมัวหลงคงนั่งนิ่งเหมือนท่อนไม้ นั่งทั้งวันได้อะไรน่าปวดหัว เพราะหลงยึดความสงบจนลืมตัว วิ่งค้นหาจนทั่วไทยก็ไม่มี หาได้รู้ว่าของดีเรามีอยู่แล้ว จะชี้แนวทางชีวิตจิตดวงนี้ ให้ก้าวเดินสู่จุดหมายไปด้วยดี ซึ่งก็มีอยู่พร้อมอยู่ที่ทุกตัวคน จะนำพาชีวิตตนพบความสงบ เดินตามกฎธรรมดาจะผ่านพ้น เอาจิตใจที่ศรัทธานำพาตน ก็จะพบหนทางออกไม่นอกทาง วางจิตใจไม่ยึดติดจะผิดเป้าหมาย ความสงบปรากฏได้ใจต้องว่าง ไม่ มันจะเกิดอานิสงส์คงไม่นาน ให้เราผ่านอุปสรรคถึงหลักชัย ไม่ต้องไปหาไกลจนเหนื่อยล้า ความศรัทธาพาประจักษ์อย่าหวั่นไหว ความสงบเป็นต้นทางไม่ห่างไกล อยู่ที่ใจไปถึงฝั่งดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร